ตอนนี้เราก็อยู่กับ OPPO A ห้า Pro ห้า จี ครับ ในคลิปนี้จะพาทุกคนมาดูว่าสเปคการใช้งานตัวหน้าจอแล้วก็ตัวชิปของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เขามาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียดที่ได้มาเนี่ยเป็น เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับผม ค่าความสว่างสูงสุดของหน้าจออยู่ที่ หนึ่งพัน nit นะครับ หน้าจอของเขาเนี่ยเวลาเราใส่ถุงมือขับมอไซค์อยู่เนี่ยก็สามารถที่จะสัมผัสแล้วก็ใช้งานได้นะครับผมตัวหน้าจอก็แข็งแรงทนทานเนาะสำหรับตัวชิปของเขานะครับก็จะเป็นตัว MediaTek Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ ครับ เป็นชิปที่ตัวแรงในระดับหนึ่งเลยนะครับ ใช้งานได้ลื่นไหล smooth แน่นอน วางจำหน่ายด้วยกัน สอง รุ่น ก็จะมีตัว แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ขายอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ขายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม มีฟีเจอร์ เอ ไอ ต่างๆให้ใช้งานเนาะ รวมถึงตัว เอ ไอ Link Boost สองจุดศูนย์ นะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยก็ดึงสัญญาณให้มันแบบเน็ตเร็วแรงเลยนะครับทุกคน ก็ถือได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่สเปคการใช้งานดีครับ ตัวเครื่องแข็งแรงทนทาน แล้วก็ดีไซน์เนี่ยทำออกมาได้สวยมากๆครับสำหรับเจ้า OPPO A ห้า Pro ห้า จี เครื่องนี้